ป๊าดสวยสดงดงามว่ะพี่น้อง เสร็จแล้ว เหลือยังอีกล่ะป๊าด
หัวเราเบาแต่กระบาดอะ
โอ้ปืดไม่เห็นอลังการคักแท้สวยมากเลยค่ะ สวยมากไฮยอน สวยมากค่ะ นึกว่าอั่นนางงาม สวัสดีค่ะ สวยมากเลย อีเตยมึงก็เฮ็ดตัวขาวๆในเตย สวยแล้ว สวยแล้วมันก็น่ะหอยฟังเออเอองามงามงาม
กระบะกระบะ
หนักบ่กระบะน้อยแม่นบ่
บออันนี้เบากว่าหมู่
มึงได้มึงเป็นไก่น้อย มึงได้ได้กระบะน้อย
เป็นคนกลางไงอีเบียใส่สวยๆมัน
อิหยังเกาะ
อีเบียมันใส่สวย
อีพี่เด้คันก็เป็นอีพี่
โอ้ยใหญ่แล้วหัวกระยางไปเอา
บ่เอียแล้วหาเกิด
น้องๆแดนเซอร์ครับเข้า blocking ได้เลยครับ
ท่านค่ะ
แป๊บนึง
ให้เวลาหนึ่งนาทีครับรบกวนด้วยครับเดี๋ยวเวลามันเร่งรีบเดี๋ยวมันจะไม่ทันงานครับ
อัน มัน มันออกันนะคะ มันออกันค่ะ ช่วงนี้ออกันอยู่นะคะ
ด่วนๆเลยครับ
น้องเป็นสาวด่างเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ทันงาน เดี๋ยวมันจะไม่ทันคนดูนะ
เรื่องเต้นบ่ยานผู้ใด
รบกวนด้วยครับ
สู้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 ใส่ละอีพี่เบิ่งเอาเอาฟองแลนบาดนี่เอา
เดี๋ยวคือเล่าอยู่
เอา เอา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 โอ้ย